สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ อยู่ที่ บ้านโคกสว่าง ตำบลผักไผ่ลินนะครับอำเภอลำปลายมาศ นี่เราก็ดูเจ้า SK 045 Mark 200นะครับ ของอาจารย์ออดนะครับ อาจารย์ออดจะได้ครับตัวใหม่แล้วครับ SK 200นะครับ ตอนนี้กำลังเช็คกำลังล่าง นะครับเสียตินกำลังเช็คกำลังล่างอยู่นะครับอยู่ที่ บ้านกวดนะครับโทร1นะครับ ตัวนี้คงจะเก็บงานในแล้วนะครับจึงจะย้ายเข้าไปนะครับ ย้ายเข้าไป ไว้บ้านกวดนะครับไปล่างไปเช็ค พร้อมส่งมอบ นะครับนี่คันนี้ เขามาหมั่นไว้แล้วครับเนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมกันบ้างครับ ครับวันนี้มีช่างมารังวัดแล้วนะครับเนี่ย ช่างมาจากกรมชลนะครับ มาหาระดับนะครับ ดูกันอีกมุมนึงนะครับเนี่ยอยู่กับเจ้า SK 140 Super XM เร่งงานแล้วครับ ดินด้านล่างสวยอยู่ครับนะ คงจะเป็นงานแมคโครอย่างเดียวแล้วครับในตอนนี้ ก็เหลือไม่เยอะนะครับแต่มาติดอุปสรรคตรงฝนนะครับ ก็เหลือบริเวณมุมนี้นะครับ โน่นไปแล้วครับช่าง ลุยน้ำลงไปแล้วครับ ฝนก็ไล่ลงมาเรื่อยครับ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะจบแล้วครับงานเนี่ย แต่ก็ถือว่าวางแผนได้ดีเหมือนเดิมนะครับถึงฝนตกได้ก็ แมคโครนะครับลุยงานต่อ โอ้ช่างรังวัด อยู่กลางน้ำ เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ครับแฉะ หาที่ยืนลำบาก เห็นแต่หลังเจ้ายักษ์เขียวนะครับนั่น จานโอถังน้ำมันขึ้นแล้วเมื่อวานนี้น้ำเต็มเดินนั่นเลยครับนั่น กั้นไว้ เอาเทรลเลอร์มีแต่น้ำนะครับ น้ำขังเต็มไปหมดเลยครับ ไปละช่าง อยู่กลางน้ำนะครับ น้ำก็ขึ้นเพิ่มอีกเยอะเลยครับเนี่ย รถดำก็กลับบ้านไปแล้วครับ3 คัน ตอนนี้ก็เหลือแต่รถดำทีมงานโทรหนึ่งนะครับที่ยังอยู่ พามาดูกันเลยครับเนี่ยหลังจากฝนตกหยุดแล้วนะครับ น้ำก็เต็มสระ น้ำขึ้นเยอะเลยครับเนี่ย อีกสัก2 วันก็น่าจะจบนะครับถ้าฝนไม่ตก ครับ นี่นะครับเมื่อวานน้ำขังตรงนี้เต็มเลยครับในมุมนี้ ถังน้ำมันก็อยู่ในน้ำนะครับเนี่ยเทรลเลอร์ก็อยู่ในน้ำ อ๋อตรงนี้นี่เองนะครับที่น้ำไหลลง เมื่อวานนี้น้ำค้างนี่เต็มเลยนะครับ มาดูมุมนี้กันบ้างครับ นี่รอยจานโอตกนะครับเนี่ยรอยรถไถ ลากไม้ขึ้นมามาตกหลุมนี่แหละ นะตรงนี้แหละที่ได้ ลงมาได้ใกล้ที่สุดแล้วครับตรงนี้ บริเวณ สภาพพื้นที่ทำงานนะครับ ตอนนี้นะครับนี่อัปเดตล่าสุด ต่อจากอาจารย์โออัปเดตให้ดูเมื่อเช้านะครับเนี่ย น้ำก็เต็มบริเวณนี้ไปหมดเลยครับ แมคโครก็ล่วงดินด้านล่างขึ้นแล้วครับตอนนี้ อู้ลื่นลื่นลื่น โอ้ เกือบเกือบ เดินลำบากนะครับเนี่ย แฉะแฉะแฉะ ดูรถ ชายใหญ่นะครับเนี่ย ขับโดยจานนุนะครับ โอ้ อุ่มเลยครับตักแบบอุ่มเลย ถ้าเป็นตัว200นี่ จะล่วงได้เร็วนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่คนขับด้วยนะครับนี่ฝีมืออยู่นะครับ จานออดฝีมืออยู่แล้วครับกับจานนุนะครับ กระบี่มือหนึ่งทั้งคู่นะครับเนี่ย จานโอยืนให้กำลังใจอยู่ด้านบนครับเนี่ย <laughs> กำลังเกาหัว โอ้แฉะ พี่น้องเลย แฉะแฉะ สภาพพื้นที่นะครับนี่บริเวณที่รอยรถ หกล้อวิ่งขึ้นตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้ก็เป็นสภาพแบบนี้แหละครับที่เห็น ฝนตกทั่วถึงครับ งานก็ใกล้เกือบจะแล้วแล้วครับ เจอพายุ โนอึนมาลงก่อน ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องผู้ใหญ่นะครับดั้มคลาสสิคด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ